5 องค์ประกอบที่จะทำให้คลิปของคุณน่าสนใจเพิ่มขึ้นอีก 99% แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกันไว้ก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือ หัวข้อหรือคำพาดหัวค่ะคำพาดหัวแบบนี้จะไว้ข้างบนหรือไว้ข้างล่างแบบนี้นะคะ คือคำพาดหัวเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้คนเนี่ยหยุดเข้ามาดูคลิปเรา เพราะอะไร เพราะเวลาที่เขาเลื่อนฟีดอะค่ะเขายังไม่รู้ว่าเราพูดอะไรใช่ไหมสิ่งสำคัญเลยคือคำพาดหัวคำพาดหัวเนี่ยจะต้องดึงดูดแล้วก็น่าสนใจคนอ่านแล้วเขาต้องรู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับเขา อย่างคลิปนี้นะคะครูบอกว่า 5 องค์ประกอบที่จะทำให้คลิปของคุณน่าสนใจถูกป่ะ จริงๆคำว่าของคุณมันคือทำให้คนรู้สึกว่ามันเป็นเขาเหมือนเป็นเรื่องของเขา และพอครูใส่คำว่า น่าสนใจเพิ่มขึ้นอีก 90% นั่นหมายความว่าจริงๆไม่ต้องใส่คำว่าน่าสนใจเพิ่มขึ้นอีก 90% เนี่ยมันก็เป็นหัวข้อที่ดีอันนึง เพราะว่ามันบอกว่าเกี่ยวข้องกับเขายังไงถูกไหมแต่ถ้าเราใส่เป็นตัวเลขใส่กำหนดเวลาอะไรเข้าไปเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คนรู้สึกว่ายิ่งน่าสนใจเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างอีกหัวข้อหนึ่งที่จะให้คุณเห็นภาพชัดเจนนั่นก็คือ วิธีลดน้ำหนัก 5 โลภายใน 3 เดือน อันเนี้ยก็เป็นการพาดหัวที่น่าสนใจถูกป่ะ เพราะว่ามีตัวเลขเข้ามาว่า 5 กิโลภายใน 3 เดือน แต่ถ้าเราต้องการเพิ่มประสิทธิภาพความน่าสนใจเข้าไปอีก อาจจะใส่ผลลัพธ์หรืออะไรที่มันกระชับเข้าไป ก็คือคำว่าโดยไม่ต้องกินยาเพิ่มเข้าไป มันก็จะเป็นวิธีลดน้ำหนัก 5 กิโลภายใน 3 เดือน โดยไม่ต้องกินยา แต่ถ้าจะเพิ่มอีกชั้นหนึ่งเข้าไปอีกนะคะ และไม่กลับมาโยโย่อีกคุณเห็นภาพหรือยังว่าอันนี้คือ 1 องค์ประกอบที่จะทำให้คนสนใจนั่นก็คือคำพาดหัว ถ้าเรียงหัวข้อเมื่อกี้แบบ full option เต็ม steam เลยก็คือ วิธีลดน้ำหนัก 5 กิโลภายใน 3 เดือน โดยไม่ต้องกินยาและไม่กลับมาโยโย่อีกเป็นคุณรู้สึกน่าสนใจไหมถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนัก อันนี้ที่ 2 นั่นก็คือการใส่รูปภาพประกอบในขณะที่เราเล่าเรื่องหรือเราพูดไปด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นครูขึ้นรูปนี้มาแล้วครูพูดว่าวันนี้ถ้าใครทำธุรกิจอะไรหรือว่าการทำออนไลน์การสร้างตัวตนเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนเรากำลังขุดๆกำลังหาเพชรอยู่ แล้วเรากำลังจะเจอแล้วทำไปสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเราท้อใจหยุดขุดไปซะก่อนทำให้อีกจึ๊กเดียวอีกนิดเดียวอีกจอกเดียวตามรูปนี้คุณจะถึงเพชรนั่นก็คือหมายถึงคุณจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นคลิปคุณจะไวรัลคุณจะมีลูกค้าแต่คุณหยุดขุดไปก่อนคุณจะเห็นเลยว่าเวลาที่ครูเล่าและมีภาพประกอบตรงกับเนื้อหาที่ครูพูดคุณจะสนใจมากขึ้นดีกว่าเราพูดลอยๆพูดเปล่าๆองค์ประกอบที่3ค่ะนั่นก็คือน้ำเสียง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 นะคะน้ำเสียงเนี่ยมันทำให้คนสนใจคลิปเราหรือคุณจะเอาคนอยู่ก็คือที่น้ำเสียงนะคะน้ำเสียงจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้องแบบพูดเสียงดังถ้าเราไม่ได้เป็นคนพูดเสียงดังแต่เราจะต้องมีจังหวะจะโคนจะต้องมีเสียงสูงเสียงต่ำแล้วก็มีแบบ Acting นิดนึงนึกออกไหมคะ คือน้ำเสียงกับ movement ท่าทางเนี่ยอยู่ในองค์ประกอบเดียวกัน มันจะช่วยเพิ่มให้คลิปของคุณน่าสนใจมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าวันนี้คุณอยากจะเล่าเรื่องที่มันดูแบบ ให้คนรู้สึกดราม่า คุณก็ต้องเล่าแบบเสียงเรียบๆ แต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าอยากให้คนรู้สึก เฮ้ย มันตื่นเต้น คุณก็ต้องมีแบบน้ำเสียงอย่างนี้เกิดขึ้น คุณเห็นไหมว่าน้ำเสียงจะเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนคลิปของคุณให้น่าสนใจขึ้น และ 5 คือ CTA ค่ะ CTA ก็คือย่อมาจาก call to action นะคะ call to action ก็คือการที่บอกให้คนนะคะที่ดูคลิปของเราทำอะไรบางอย่างนะคะ ยกตัวอย่างที่คุณเห็นว่าโอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจไว้ให้ด้วย อย่าลืม เห็นป่ะอันนี้คือการบอกเขาว่าเขาต้องทำอะไร เพราะหลาย ๆ คนดูเสร็จแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร การบอกเขาคือเป็นตัวช่วยบอกให้เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรนะคะ แต่เขาจะทำหรือไม่ทำนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราบอกไว้ก่อน CTA มีได้หลายอย่างมาก ๆ นะคะ แต่ว่าวันนี้คลิปมันจะยาวเกินไป ถ้าคุณอยากจะเจาะลึกหรือรู้เรื่องของ CTA รู้จิตวิทยาในการใช้ CTA เป็นแบบไหน พิมพ์คอมเมนต์ว่าอยากรู้ CTA ไว้ เดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อไปให้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ